ว้าว ปรับใหม่เท่จัด ไหน นี่ผมยังไม่เคย ผมไม่ได้เข้าเกมมาสัก ตั้งแต่มันอัปเดตใหม่ผมยังไม่อัพนะ โอ้ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ว่าถูกเกมบอกว่าวะ เดี๋ยวนะ คือ อะไร เดี๋ยวก่อนนะ OVU The Mighty อะไรเนี่ย The Almighty OVU Ultimate เอ้ย นี่เราดูได้คือ Star Pass สุดเลยเหรอ มึงคือมันอัปเดตใหญ่จนตอนนี้คือผม ใครวะเนี่ย quest ไอ้ quest PVP มึงออกเออไอ้เหี้ย สว่า quest พวกเนี้ย ใส่มาทำเพื่อ โอเค กระเป๋า เออ มันควรทำเป็น4ช่องอย่างนี้ เออ โอเคอยู่ แล้วเดี๋ยวนะ ทีมผมอะ เอา มึงล้างทีมกูด้วยเหรอ โอ้ ขอบคุณมากเลยว่ะไอ้สัตว์ ขอดูตู้หน่อยดิ ตู้
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
คือเข้าใจความมันมีความพยายามที่แบบพยายามให้มัน
ฉันจะตามแกไปทุกที่
ขึ้นขึ้นลงลงเงี้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เด้ง เด้งสู้เด้งสู้ไอ้เหี้ยเป็นเวฟเลยวะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เป็นเวฟเป็นเวฟว้าว
หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่
ไอดอลกู
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผี
เดี๋ยวไอดอลทำไมมาเต้น ตื้อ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  มาเต้น Fortnite ทำไมเนี่ย ชัดเลยมาเต้น Fortnite เดี๋ยว เอาหายไปแล้ว เอา ไม่ต้องอายกล้อง แหมทำไปได้ การันตีอยู่ที่140แล้วเหรอ เอาเขาปรับการันตีใหม่อะไหนดูตู้แซดดิ อ่ะไม่ใช่ตู้ อันนี้ตู้อะไรนะ ตู้สตาร์ดัสดิ เขาเอากัดกลับมา เฮ้ งั้นแปลว่าตู้ข้างน่าจะโจลีนเหรอ เอาแล้วโจลีนไปไหนอะ เย็ดเค เอ้ยเนี่ยอันนี้ก็ตู้ดี แต่กูมีหมดแล้วตู้เนี้ย ข้ามไม่ได้ ไอ้ตู้นี้อย่าใส่มาเลย สวะจัด อยากจะถามว่ามึงเปลี่ยนหน้าคูลเลอร์กี่รอบวะเนี่ย ฟรีเซอร์เนี่ย ไม่ได้ฟรีเซอร์เนี่ย เปลี่ยนบ่อยๆเนาะ เออ ชอบความที่บูขยับปากและขี้เหลือทำเวฟอยู่ เฮ้อ เจ๋งดี อันไหนขอดูกดที่มีแอนิเมชันอะไรใหม่ไหม แอนิเมชันยังอยู่หมดเลย เหมือนเดิมหมดเนี่ย โอ้ย เปลี่ยนบ้าง ดูจนเบื่อแล้ววันเนี้ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ มืดกว่าเดิมด้วย คือมันจะทำเงาแต่มันก็ไม่มีเงานะ <laughs> มองไม่เห็นเลย เฮ้ยกดตู้ไม่มีปุ่ม skip ให้อีกเจริญไหมล่ะครับ เข้า quest นี้ออกแล้วอ่ะเข้า quest sale ออกแล้วอ่ะ เอาแล้ว ใครไม่ได้กด sale ก็ซวยหน่อยนะ ไปกับเวลหนึ่ง ถามว่ามันสวยไหมผมว่า มันดูงงๆ กลับไปดู World หนึ่งก่อนมาขอดู World หนึ่งหน่อยกลับ World หนึ่งแล้วต้องมาเซิร์ฟรวมใช่ไหมมาขอดูหน่อยดิ พอกลับมาเซิร์ฟ World มันสวยจริงนะจริงๆผมเอาเพลงเอ๊ะ เราไม่ได้ฟังเพลง All Star มาสักพักแล้วนี่หว่า ไหนขอเปิดเพลงหน่อยดิ อ่ะนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมเปิดเพลง All Star นะ ปกติผมเปิดเพลงเองนะ เพราะว่าจำได้ว่า All Star เมื่อก่อนนี่เปิดเพลงมันแล้วแม่งติดลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์ เกือบปีนไหมล่ะช่องกูไอเวน ไปเหมือนเดิมตู้แซดโดนปิด มาลองแอนิเมชันของ เบอร์หนึ่ง อันนี้ค่อยเห็นหน่อย ค่อยเห็นเงา เอ๊ะ เห็นหรือเปล่าวะเห็นอยู่เห็นอยู่ โอเคเดี๋ยวผมตัดช่วงเปิดตู้ไปก่อนแล้วกัน กัด ขอบคุณมากเลยแต่ไม่ทีหลังไม่ต้องนะกัดนี่ มีแล้วดิ แดงแล้วรอบนี้ เข้าวงแดงก็ลุ้นได้เลย จะค่อยๆกดแล้วกัน มีคนบอกว่าโซโลจะทรยศลูฟี่ในอนาคตด้วย น่ากลัวแจ๊ดไม่แล้วไอ้สัส นี่ไงโวได้จริงด้วย โอ้ย attack speed เหลือหนึ่งว่ะ น่าสนใจอยู่แต่ผมต้องกดให้ได้3ครั้งCO Agent จะได้ใช้สักที มีมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ใช้สักที แต่คนส่วนใหญ่ก็น่าจะรอกดตู้จีอยู่ดิ วงแดงกูให้ตัวเดิม สวย ซ้ำตอบตัวอะไรเหี้ย มาหาแม่มึงตี หามเงย มาละคิสรุ ดูทรงและเอ้ยเกือบกดหนึ่งแล้วไหมล่ะ หาผัวมึงเอ้ยกดยากแท้ พักหาผัวมึงเอ้ย กูสิกดออกบ่เนาะ เข็ดแม่มเอ้ยไอ้เยลยูแม่มไง <laughs> ตลกมากมั้งไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้เหี้ยกลัวแม่งเซิร์ฟนี่ไม่ใช่ละ ต้องไปเบอร์2และอยู่นี่ไม่ได้แล้ว ไม่ไหวอะครับ กดไปกี่โลแล้วเนี่ยครับ260โลครับผมโอ้โห360ผมน่าจะพอละทรงเนี้ยไม่ไหวแล้ว ไอดีลองกดได้นะ คิสรุ เพิ่งกดไปกี่โลเองแล้วไอดีเนี่ย ขอดูไอดีลองนี่ กดไปกี่โลเองเนี่ย50โล ถือว่าไม่เจ็บหนักนะครับเล่นไป พอมืดแล้วไม่มืดเลยเวน เพิ่มภาพสว่างเพิ่มขึ้นหน่อยดิชิบหายมืดเกิน มึงจะใส่ระบบเงามาทำเหี้ยอะไรครับมึงปรับให้แม่งไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ย เฮ้ย สรรหาทำเนี่ย เอ้ยไม่เข้าใจเลยแม่งมืดมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย กูสิดูวงแดง ทำวงแดงมาไม่ให้กูดูมึงจะให้คำมาทำแมวอะไรวะ เนี่ยกูไม่รู้เลยไอสัตว์มาเหี้ยอะไรวะกูโดนส่งแล้วน่าต้องไปรอไอดีลองแล้วไม่ไหวแล้ว ถาดคุณยับยับครับพี่ไม่ไหวแล้วเจ็บเกินพิกัด โอ้ย กูเตะ ไอ้ แม่งเล่นกูยับเลยไอ้โฟด เกมยี่ เกมกาครับ สภาพกบูไม่ได้อะไรเลยโอ้ย กูรูลินโอ้โห ตัวมึงอะตัวมีเหี้ยกูรูลินอะ ไม่ฟุบไม่อะไรเลย ดูทรงแล้วก็น่าจะ ตู้เปล่าอีกแล้ว นี่คือกดไอดีลองรอละ คือแบบ ไอดีหลักคือแบบ กดไปทีอะตอนนี้สภาพไม่ไหวแล้วอะ มันไม่ไหวแล้วอะเข้าใจใช่ไหมมันแบบมันเกินพิกัด มันเกินพิกัดไปแล้วอะ ก็โดนซองแล้วลุ้นอะไรไม่ได้เลย ผมมันลุ้นไอดีลองแล้วทรงเนี้ยไม่ไหวอะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่ อย่าให้ความหวังฉันสิ มาแบบนี้ไอสัตว์ลูฟี่อีกเลย ไอ้นี่มึง ไอสัตว์ปากเสีย พิมพ์บอกลูฟี่ดำโอ้ยสัตว์แม่งเอ้ย ไม่กดโอ้โหไอสัตว์ ไม่ดีๆขึ้นเลย พอแล้วไอสัตว์ดูนี่นะ ทุกคนดูนี่ นี่คือดีรองผมนะได้แล้วอ่ะพุชชี่ได้แล้วอ่ะกิโล เดี๋ยวคุณดูนะผมกิโล นี่ คุณดูกิโล70 โลได้ครบทุกตัวแล้ว ดวงเราทำตัวอะไรกันเนี่ยฮะ อ่ะ เมื่อกี้เห็นฟรีรอบหนึ่งอ่ะกดฟรีทีหนึ่ง ผมกดฟรีให้ดูที คุณดู คุณดู คุณดูดวง คุณดู วงแดงด้วยเมื่อกี้ผมเห็นนะ แดงเห็นไหมตัวอะไรโอ้โหครบทุกตัว <laughs> ไอ้เหี้ยล้างตู้ของแท้เลย ไอ้เหี้ย กัดแต่กัดเอามาลงตรงนี้ไม่เป็นไรมั้งไอ้เหี้ย มันคุ้มไปแล้วอ่ะโอ้โหคุณดูสิคุณดูคนดูดูสิครับโอ้ เกินไปเว้ยบางทีเกินไปเว้ยเกินไปเว้ย เอามาลงไอดีนี้บ้างนี้ ดูทรงแล้วคือคอนเทนต์อะตอนนี้กาชาคอนเทนต์ โอ้โหกาชาคอนเทนต์นะผม หลายๆคนน่าจะชอบ โจลีนเอามาให้ครบ3ตัวมา จะได้ไม่ต้องรอกดตู้แซดนะมา ถ้ามึงจะโจลีนมึงเอามาให้ครบทุกตัวมา อย่าโผล่มากีละแป้มแป้มแป้มเอากีละตัวนี้ไม่เอานะ ทุเรศ แต่มันแบ่งสีโอเคอยู่นะ จะได้ดูง่ายๆตัวไหน4ดาวตัวไหน5ดาว ไฟตัวนี้แหละ จากตรงนี้เลยแล้วกันนะไอพวกตัวจากตู้สตาร์ทผมจะเก็บไปแล้วกันเก็บไว้ให้เจ็บใจเล่นๆไอโบโลโตะเนี่ยเก็บไว้นะ มันมีความฝันที่แบบมันน่าจะมีร่างผู้ใหญ่ มาเร็วๆนี้แหละใกล้ละใกล้ละ ไม่รู้ใครติดตามอยู่หรือเปล่า แต่เห็น spoil เอานะ ไม่ดูแม่งแล้ว <laughs> โบรูโตะภาค แต่ช่วงหลังๆน่าสนใจอยู่ พอเธอแบบ แหวกแนวมาก อาจจะดีก็ได้ ใช้คำว่าอาจจะ กดไปกี่โลแล้ววะเนี่ย อันนี้คือผมกดเอาคอนเทนต์ด้วยเนี่ย คือผมไม่ได้สนใจอันนี้มากแล้วอะสตาร์ทแล้ว หมด ผมรอตู้เซตก่อนนะ ก่อนจะไปถ่ายคลิป ตัวใหม่ โอเคจะได้กด ตัวใหม่มากดด้วย ตู้เซตตัวใหม่เข้า Crazy Tiger ตัวที่อะไรวะ กดดูแล้ว เนี่ยมีสคริปต์นะ What the fuck ไอ้เหี้ย งอโต้สคริปต์มาดิ ให้กูดูทีละตัวบ้าไปเลยโอ้ ว้าว5 ดาวว้าวรู้สึกดีจังเลย มาเว้ย ไอสัตว์ช่องกูจะบินไหมเนี่ยเปิดเพลง อ่ะลงมาแล้วเหรอ
เออมึงไลฟ์อยู่เนี่ย
ฮะ
มึงไลฟ์อยู่เหรอ
ถ่ายคลิปดิ
อ้าว
เออลุงสตาร์พาร์ทลุงโดนลบด้วยปะ
สตาร์พาร์
ไออันที่เรากดกันมานะ
ใช่กูหาอยู่มันไปอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
เออเขาย้ายที่เอเดนใหม่แล้วนะ ไอพิตตี้ก็
กูจะบอกเลยให้นะเกาขอคิดซูรุแต่แม่งให้อะไรกูมารู้ป่ะ ตามรูปอ่ะดูดิ เฮ้ย
โอ้ลุงยังดีอะ ของผมมา กัด
เออ ข่วย
กัดกับกิซารุ
อ้าวก็ดีดิคิซารุ
มันไม่ได้ตัวนี้เลยไง
แล้วกูไม่ได้ตัวเดียวนะกูได้ถึงสองตัว
กัดสี่ตัวผมอะ กิซารุสามตัวไม่ออกเลยนะไอ้บาทหลวงอะ ซึมดิ ดัดหมดแล้วด้วย
กูมาส่งลูฟี่ย้อนหลังกูได้ละ
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วลุงสตาร์พาร์ท มันแยกช่องเก็บของลุง เจอยังลุง
โตเล
ข้างบนกิฟอะ ไอ้วัตถุดิบต่างๆมันจะมาอยู่ช่องนี้แทน ไอ้วัตถุดิบพัฒนาร่างอะแล้วก็มี Star Pass ด้วย
กูว่าอะไรสัตว์ เด็กไม่
เออ ต้องอ่านแชท
เจอ
เคียเบอร์หนึ่งเพลงแม่งกูส้นตีนจังเลย ตอนแรกเพลงเออมันก็พอดีนะว่าจะ เอาสักคลิปหนึ่งที่แบบเออเปิดเพลงล็อบบี้ดู กลับมาอีกทีไอ้เหี้ยเพลงลูฟี่มาแล้วไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์เหมือนเดิมไอ้สัตว์เย็ดแม่
หาเรื่องเป็นเพลงไปเลย
สัตว์ อุตส่าห์แบบให้โอกาสเออไหนๆมันก็เปลี่ยนล็อบบี้แล้วมันน่าจะเปลี่ยนเพลงไอ้สัตว์เออเพลงช่วงแรกก็โอเคนะไอ้สัตว์เพลงลูฟี่มากูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย VR ไอ้สัตว์
โถ
VR ไม่ไหลเหี้ยจะ VR โซอะไรไอ้สัตว์ไปไดแอมาโลนอะไรไอ้เหี้ย นะรีวิวตัวหน่อย เดี๋ยวรีวิวพร้อมลุงเนี่ยมา กูไม่มีอารมณ์เข้าไอดีหลักไว้สัตว์เพชรไม่มีไว้ ให้คนดูเข้ามาดูเพชร80 เม็ดในตัวไอ้เหี้ยทุเรศ คนดูก็จะสมเพช ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้อง keep look หน่อย ต้องเอา ID ที่กดแค่70 roll ได้ครบทุกตัวจากตู้ <laughs> มารีวิวตัวให้เขาเข้ามาดูคิซารุ 4-5 ตัวไม่ได้ไม่เอา <laughs> ไอสัตว์แล้วคือกด10 roll อะออกไอ บอลแดงอะ มันออกไอ กัดกับคิซารุใน10 roll เดียวกันอะแต่มันไม่ให้พุชชี่เลยสักตัว ไม่ชินกับการที่มันขยับได้ว่ะ แล้วเกลียดการที่ไอมันเต้นแล้วมันหลุดกรอบไปเลย โซโลเขาบอกจะทรยศลูฟี่นะลุงรู้หรือเปล่า
นั่นน่ะมันมีขายอ่ะ มึงไปดูใน shop ดิ ถือดัมเบลมาแต่ไกลไอ้เหี้ย ทรยศจริง
อันนั้นใช่เหรอ ดัมเบล
ๆไปดูดิ
คนละตัวพี่อันนี้มันจากไอโรงเรียนเวทมนต์นี่ฮอกวอตส์อะ จำได้ดูมีมันบ่อยมากเลยไอเฮียเนี่ย คนหนึ่งเขาใช้เวทมนต์ไอเฮียนี่ต่อยเอาแบบ up strength เยอะเกินเอ้าเดี๋ยวนะ Gauntlet มันอยู่ตรง Infinity หรอ โอเค
อะไรนะ
ไอโหมดฟาร์มโหมด Gauntlet มาอยู่ Infinity หมดเลย
ใช่ใช่ไอ้หมวดไอเซนอะอยู่อีเวนตี้แต่ปัญหาของกูคือตอนเนี้ยโลกสามกูไปไหน
ไม่ต้องมีก็ได้โลกสามแม่งไม่ทำต่อไอ้เหี้ย
ไอ้แต่ละลูกแก้วล่ะ
คือไอ้โลกสามที่มันทำมามันทำแค่ อัปเดต World 3แล้วก็ไม่อัปเดตเหี้ยอะไรอีกเลยทิ้งไอ้สัตว์ โอเคมา ไอในทีมนี้ผมจะไม่เอาตัว buff ขึ้นไหลนะจะได้ดู damage ให้มันเท่าๆกันนะผมโอเคแต่ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะผมก็จะมี คิซารุนะผม ตัวนี้โอ้ยวงเท่จัง ดูดีว่ะ แต่เงินลายตาจังวะ What the fuck เดี๋ยวน้ำกดเลือดเด้งถือเป็นแสนเลยเหรอไอ้เหี้ยเกินไปไหมเนี่ย เอาสักหมื่นแล้ว เดี๋ยววางก่อนคิซารุ ไปไวหน่อยนะทำหลายตัวหน่อย ธาตุไฟฟ้า damage ประมาณนี้ดู stat เอาแล้วผม มาเรียกมา อัปเกรด 2,500 เปิดเอฟเฟกต์ด้วย Attack Effect ไหนดูหน่อยดูไหม ปิ้ว แค่นั้นแหละ เดี๋ยวนะ Attack Speed มัน3โอ้ย ตั้งเกมดีอะเนี่ย ฟึบฟึบฟึบ จากวงเป็นวงขอบงี้ 12,000 ต่อไปไฮบริด ตีช้าลงนิดนึง ร่างนี้จะเป็นตัวเล่นต้นเกมที่โอเคเลยแหละ อันนี้เลเวล1ด้วย เออ เก่งเลยแหละ เก่งเลยเก่งเลย เดี๋ยวค่อยไปดูบัตรหลวงไอ้สับบาโลครับกูโกรธตอนนี้โกรธเหี้ยๆเลย โอเคคิซารุออก มา เฮ้ยเดี๋ยว เยอะๆหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกัน เพราะตัวนี้เลือดไหลนะเลือดไหลธาตุน้ำ มา ค่าวาง500เก่งต้นเกมด้วยตัวนี้ เก่งต้นเกมเลยแหละตัวนี้ พอลงดันนี่โคตรโหดเลย เวล1 damage 4.8K เดือดจัดแต่อัปเกรดแพงที่หมาย 5K แต่ damage ก็ได้เยอะเหมือนกัน 10K 30K ได้ damage เพิ่มขึ้นโอ้ตัวนี้ตึงเนี่ย แต่ว่าขั้นต่อไปน่าจะเล่นใน story ไม่ได้ละ แพงจัด ให้ดูหน่อยได้แฮมชั่น แล้วทำไมวิ่งกว่าที่วะเนี่ย อาจจะเลยแล้วครับผม bug ไอ้เหี้ย มึงปรับตั้งทีมทำยังทำ bug อีกเหรอไอ้เวนมานี่มานี่มานี่ control ได้ไหม เอาผม control อยู่ไหน เออเนี่ยผม control What the ไอ้ <laughs> What the เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นลุงใจเย็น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  วิ่งมาสวบเนี่ยนะ แค่นั้นเลยเหรอ โอ้โห น่าผิดหวังว่ะ เป็นต้องเขาดาว ค่าสุดท้ายแพงแพงกันแหละ 1.29 ล้าน ไหนดูดิ วง AOE เอฟเฟกต์บั๊กก็ล่ะ ดูทรง นี้ มาดูบัตรหลวงกัน ตัวนี้ เป้าเดี่ยว 3K ไม่เหมาะต้นเกมด้วย มาดูหน่อย ยิงปืน 750 มาพิษ ใช่เป็นตัวตีพิษ คันนี้มีพิษนะ ก็คิดอยู่ไว้อยู่แล้วแหละว่าพุชชี่จะเป็นตัวตีพิษในร่างนี้ ก็ดูเป็นตัวที่ถูกเลยแหละ ไปไวหน่อย หมัดรัว หยุดเวลากี่วิเนี่ย กี่วิวะ ก็ดีนะเนี่ย 2 3 4 5น่าจะเป็นอยู่เวลาทั่วไป ก็ไม่แย่นะ โอเค มาดู buff กัน มาคิซารุมา แล้วก็ไอ ซีซีไกเกอร์ ขอลอง buff ไปก่อนนะ โอเค250 buff เป็นยังไงบ้าง 4.5 ล้าน ก็เนี่ยดับ buff damage ประมาณนี้แหละ อะไรมันจะมีคูณ3คูณ3เลย ไอตัวนี้แม่ง bug ว่ะ เท่ไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวลองที่สกิล ปรับระยะเพิ่มไปนะ ระยะ120 96 28ระยะ120ถือว่าเจ๋งอยู่ โอเคเข้าน่าจะมีประมาณนี้แหละเข้าที่ผมเจอตอนนี้นะ มันจะมีตัวอื่นเพิ่มอีกเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันถ้าผมเจอนะ เดี๋ยวขอนี้ไปฟาร์มอะไรพวกนี้ก่อนนะผมโอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม น่าจะมีแค่นี้แหละ ไม่ชินอยู่ดีว่ะ